มาอีกแล้วคุณผู้ชม อู้ประทัดนะคะ อักสตรอเบอรี่ไม่ไหวอีดอกเอ้ยกลลักผักกัด เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมครับพบกับคุณป้าเซเลอร์มูนคนดีคนเดิมอีกแล้วเช่นเคยค่ะกลับมาเจอกันแบบนี้ PG สล็อตวอลเลตสล็อตแตกง่ายไม่ไปไหนไกลค่ะอยู่ค่ายเดิมแบบนี้เราปังอยู่แล้วยืนหยัดความปังด้วยกัน Piggy Gold อีกแล้วเกมในตำนานที่ใครทุกคนเล่นได้แล้วคือมันบวกมันถอนไม่หยุดคุณผู้ชมไปแล้วนะ คุณป้าไม่รีรอนะจ๊ะ เน็ตยายเฮียนะคะอีดอกจะหาเงินค่ะ โอ้ มา สล็อตแถวเดียวคุณผู้ชมดูง่ายนะคะ อ่ะ ถ้วยทองอ่ะมันมีคูณมีอะไรนะไอตัวนี้ตัวฟรีนะคุณผู้ชม bet 120นะคะวันนี้ หลุดลายตาละมาแล้ว360ประทัดค่ะประทัดเรียงอีกแล้ว360นะคะ คุณป้าไม่ได้ปั่นนานมากเกมนี้นะคะ เข้ามาอีกรอบนึงก็อาจจะ ดูไม่ทันอีกแล้วคุณผู้ชม อ๋อจำได้ว่าผักกาดมันจะเยอะที่สุดอยู่แล้ว ถ้าได้ผักกาด3อันคือปังอีดอกเป็นเศรษฐีคนใหม่ได้เลยกูขอพูดเลยค่ะ360เอามา นางจะเสกให้ด้วยอีดอกลืมเลย นี่นางจะเสกให้ด้วยนะคะ อุ้ยเสียดายผักกาดอะขาดอีกลูกเดียวอะไม่งั้นเรียบร้อยเลย อะไรเหมือนกัน3อันมันยิ่งปังคุณผู้ชม แต่ถ้าหมวดประทัดก็คือเลิศ ไหมล่ะหมวกแม่เห็นไหมล่ะหมวดประทัดก็เลิศแล้วอ่ะ360อ่ะ อีดอก อ่ะเหลือ 1,700 กับ120ถ้วยทองมาทำไมถ้วยทองนี่คือยอดเพชรมงกุฎไม่ไหวนะคุณผู้ชม อุ้ยมีคูณ2มาด้วยเสียดายมากนะคะ เหลือตัง 1,200 ละโอเคหมดคือหมดนะวันนี้มาไวไปนิดนึงนะคะ360อีดอก เอาซิเอาซิไม่ธรรมดาแล้วนะ คุณผู้ชม360ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ขอเปลี่ยนเบ็ดคุณผู้ชมไม่ไหวแล้ว100บาทก่อนอีดอกเดี๋ยวเงินจะหมด30ครั้งปะ หมดนี้ก็หมดแล้วนะ500ก็500 600 700เนี่ย โอ้ยดอกนี้800เลยหรออีดอกโอเคช่วยชีวิตกูเวอร์ช่วยชีวิตป้าเวอร์มากอีดอก800บาทก็คือปัง อ้าวละ300อ้าวละ300อีดอกบวกมาเรื่อยๆ300 300นะ หนูเอ้ยเรียบร้อยค่ะดอกนี้300มา300เลิศ ค่อยๆเอา300ก็ได้อีดอก ตอดๆนะคะเป็น feel ตอดๆนะคะ ปังไม่ไหวอีดอก อย่าหลุดนะจ๊ะขอร้อง500 ตา300ดอกไม่เป็นไรกูแดก300 300 300ไปเรื่อยแล้วกันอีเหี้ย นะคะอุ้ยคูณ5เสียดายคุณผู้ชม300อีกแล้ว มา ยังไงคุณผู้ชมอุ้ยผักกาดมึงดอกเดิมเลยอีนายเห่ ไม่เป็นไรคุณผู้ชมอะ ไม่เพิ่มเบ็ดดีกว่า80ครั้ง เลิศอีดอกหาวไม่หยุด ยังไง ยังไงคุณผู้ชมเอาอีดอกจะหมดอีกแล้วพระเจ้าไม่เข้าเลยนะฮะ คูณ5อะไรไปสิ พี่สาว อ่ะช่วยชีวิตอีกแล้ว300คุณผู้ชมไม่ยอมให้เลิกจริงๆค่ะ300อีกแล้ว เนี่ย เออ เอาสิ อ่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวไปกันต่อเรียบร้อยมาแล้วค่ะอุ้ยเกือบประทัด3ดอกนะมีผักกาดติดมานิดนึง300 บาทค่ะประทัด มาอีกแล้วคุณผู้ชมอู้ประทัดนะคะ ตาสอุ้ยคุณผู้ชมไม่โอ้ my god กูบอกแล้วไงว่าผ้าผักกาดปุ๊บ วากาตาเบ้ไอโกะอีดอกของจริงค่ะกลลักสตรอเบอรี่ไม่ไหวอีดอกเอ้ยกลลักผักกาดดองไม่ไหวหรอกอีดอก super mega win เลยค่ะการันตีเลยจริงๆโอ้โห ตื่นเลยค่ะกูตื่นเลยค่ะเมื่อกี้เกือบหลับแล้วค่ะอีดอกอุ้ย 15,000ว่าไง super mega win ค่ะ 15,000ค่ะคูณ10เลยนะพี่สาว โอ้แบบนี้ค่อยตื่นหน่อยอีดอกไม่งั้นหอมนะคะ300 บาทประทัดมาคุณผู้ชม อะไรที่เป็นผักกาดแล้วมันได้คูณเนี่ยมันคือปังสุดๆไปเลยคุณผู้ชมต้องลองไปเล่นแล้วนะพูดขนาดนี้เนาะโอ้อีดอกมึงโอ้ยขนลุกอะทำไงดี คุณผู้ชมไม่ไหวอะ เดี๋ยวขอเปลี่ยน bet เลยอีดอกเพราะว่าเสียวอีดอกได้บวกมา 15,000ว่าไง ขอเปลี่ยน bet เลยให้มันจบ นะคะ save ค่ะเพื่อความปลอดภัยค่ะ อีดอกช่วงนี้เงินก็หายากนะคะอย่ามันหน้าเล่นเยอะคุณผู้ชม bet พอมันได้เยอะแล้วเราลด bet เลยคุณผู้ชมไม่ต้องแคร์ค่ะ50 บาทเอามาก่อน bet 10 บาทเห็นไหมล่ะได้30มันได้เยอะอยู่นะอีเหี้ย มา สักหน่อยอีกสักหน่อยตอนนี้ 15,000 อยู่จ้ะ 15,600 41 ครั้งมา เห็นไหมล่ะเรียบร้อยคุณผู้ชมดอกนี้อุ้ยเข้า big win เลยเป็นไงมีรูปหมูมาการันตี100 บาทคุณผู้ชมว้ายถ้าเล่นดอกละ200นะดอกละ120ดอกละ100นะตายแบบนี้ นับเงินไม่ไหวคุณผู้ชม ถอนแทบไม่ทันอีดอก Piggy Gold ดีนะฉันชอบอีดอกมันให้ง่ายอ่ะ นะคะมันไหลง่ายอ่ะเห็นไหมล่ะบอกแล้ว30 บาท อีกสักหน่อย ผักกาดเสียดายอยู่นะ ประทัด30มา ประทัดอุ้ยประทัดรวดค่ะประทัด2222เป็น80เห็นไหมล่ะหมวดเดียวกันไงก็ได้เยอะ อีดอก30คนละหมวดแล้วค่ะ30ค่ะคนละหมวดค่ะ เอาสิ ไป ว้ายเสียดายอุ้ยคูณ2น่าจะหลุดลงมาเนาะคุณผู้ชม อีดอกภาวนามากเมื่อกี้นี้คูณ2หลุดลงมาแต่ว่าไม่เป็นจริงค่ะ เสกอีกแล้ว ปาสโอ้ยเสียดายคุณผู้ชมไหลไปนิดนึง ใช้น้ำมันไดเกียวไงตรงๆหรือเป็นไรอ่ะบอกแล้วใช้น้ำมันไดเกียวลื่นเลยอีดอก ยังไงคุณผู้ชม 15,000เหมือนเดิมนะว่าบาป บาปบุญนะคะคุณผู้ชมไม่ลดไม่เพิ่มก็คือเลิศแล้วนะ ฉันอยากดูเชิงอ่ะคุณผู้ชม Piggy Gold คือเลิศของจริงดอกตำนานคือตำนานจริงๆนะคะ โอ้ยผักกาดเสียดายเด้อุ้ยผักกาดอีกแล้วว้ายคูณ2อุ้ยไม่น่าใช้อีน้ำมันไดเกียวเลยดอกมันลื่นอ่ะเสียดายผักกาดมากอีโอ้ย big win แล้วค่ะอีดอกประทัดเนาะประทัดเจอกับหมูค่ะ100 บาทเอามาเกยเลิศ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  สุดๆนะฮะสุดๆเลยพี่สาว มา อีกสักหน่อย ประทัดอุ้ยคูณ2เนี่ยอีดอกจังหวะมันลงก็ไม่ลงนะคะไม่เลยไม่ลง อ่ะคุณผู้ชมนะคะวันนี้อาจจะต้องพอแค่นี้ค่ะบวกมาแล้ว 15,000 เนาะนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ PG Slot Wallet สล็อตแตกง่ายใครอยากเล่นกดคลิกลิงก์ด้านล่างนะเข้าไปเล่นกันได้เลยเพราะว่า มันเลิศนะคุณผู้ชมอ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาใหม่แน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า